นี่เป็นผลงานสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 กลุ่มที่ 2 กับกลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 2 ก็ชื่อ สิ่งประดิษฐ์ พัดลมน้อยคอยรัก กลุ่มนี้ก็จะมี 3 คนเด็กหญิงพรชิตาจุสันเทีย นางสาวณัฐวดีมุ่งอุ่ม และ นางสาวอรวรรณนุชดี ก็เป็นงาน คล้ายๆงานรีไซเคิลแต่ว่าใช้วงจรไฟฟ้าใช้ มอเตอร์ในการทำงาน ก็เป็นพัดลม โดยใช้ ถ่านไฟฉาย ขนาดเล็ก อันนี้ก็สามารถทำงานได้ แต่ว่าจะใช้งานได้จริงนั้นก็ จะต้องไปปรับในเรื่องของพลังงาน ส่วนกลุ่มที่ 3 อันนี้ก็เป็นวงจรไฟฟ้าภายในบ้าน ก็จะเป็นวงจรแบบขนาน ก็คือใช้อันนึงเป็นให้พลังงานแสง อีกอันนึงก็เป็นพัดลม ใช้มอเตอร์ นี่ก็เป็นกลุ่มที่ 3 ผลงานของนาย จักรพันธ์นินลักษณ์ นายพูนทรัพย์สิทธิเดช และนางสาวอรไทย คงเมือง แล้วก็จะมีอีกทั้งหมดอีก 4 กลุ่มที่ยังไม่ได้นำเสนอ อันนี้ก็เป็นผลงานของนักเรียนในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ